สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีวันนี้กับโปรโมชั่นชุดสี่คูณสี่เป็นชุดตู้ลำโพง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทที่อุบลราชธานีนะกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด โปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้นำเสนอชุดตู้ลำโพงหลายท่านสอบถามมาว่าผมมีดอกอยู่แล้วมีดอกเสียงกลางอยู่แล้วมีดอก sub bass สิบแปด นิ้วอยู่แล้วจัดโปรโมชั่นตู้ลำโพงให้หน่อยวันนี้ก็มาดูที่ชุดตู้นะฮะสี่คูณสี่เจ้ามาตินสิบแปด นิ้วไม่อัดไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นยี่สิบมิลเต็มนะครับวันนี้สีระเบิดโจตันปะทะกับเจ้า ที ดี หนึ่ง ตู้เปล่าสี่ใบนะครับในราคาโปรดีทีเด็ด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทมีอะไรกันบ้างเรามาชมกันดูครับวันนี้นะนะมาดูที่เจ้าตู้วันนี้ครับนี่เจ้ามาตินนี่หลายท่านสอบถามมาว่าลองทำโปรโมชั่นตู้ลำโพงให้หน่อยผมมีตู้อยู่แล้วมีดอกอยู่แล้วถ้าจัดเป็นสี่คูณสี่ชุดตู้นี้จะราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นที่เท่าไหร่วันนี้มาดูที่ชุดตู้ตัวนี้นะครับนี่นะ ตู้ sub bass มาตินนี่ครับมาตินสิบแปดนิ้วนะครับขอตลับเม็ดหน่อยนะครับตลับเม็ดนะครับนี่มาตินสิบแปดนิ้วนี่ครับตรงหูยกตรงนี้ครับนี่รุ่น ที ดี สิบแปดนะครับสิบแปดนิ้วไม่อัดยี่สิบมิลสีโจตันที่เราใช้นะครับวันนี้โปรโมชั่นมากมายนี่ครับนี่หูจับเด็กอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับนี่ไม่อัดยี่สิบมิลเต็มนะครับ นี่ไม้ดีที่เด็ดเจ็ดชั้นแล้วก็ดูข้างหน้าเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับนี่ตะแกรงปั๊มโรงงานลายคลาสสิกลูกค้าเราสามารถเพิ่มฟิลเตอร์ได้ใส่ฟิลเตอร์ได้ตัวนี้ครับเป็นชุดตู้นะนะครับทั้งหมดสี่ใบนะครับทั้งหมดสี่ใบนะครับนี่แล้วก็มีลูกยางกันกลิ้งด้วยนะอยู่ข้างล่างตู้นะสลับวางวางข้างบนให้มันลงร่องพอดีนะนี่ครับนี่อ่ะมาดูขนาดสัดส่วนของเจ้ามาตินก่อนนะครับและท่านที่ยังไม่ได้รับชมอ่าก็จะมีโปรโมชั่นให้ได้ชมกันวันนี้อ่ะมาดูมาตินครับความลึกของมาติน ปกติมาตินจะลึกอยู่ประมาณหกสิบนะครับประมาณคร่าวๆนะแต่นี้เราเราเพิ่มความลึกเข้ามาเป็นเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ เพื่อให้ได้ลูกเบสที่ลึกยิ่งขึ้นนะตีมาตินเนี่ยครับให้ลึกยิ่งขึ้นในแล้วก็ตู้ไม่ดิ้นนะถ้าตู้มันสั้นมันก็จะดิ้นนะ นี่ลึกเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงครับ จากระดับน้ำทะเลหกสิบสองเซนติเมตร เนี่ยหกสิบสองเซนติเมตรนะความลึกความสูงนะ สูงหกสิบสองลึกเจ็ดสิบนะครับแล้วก็มาดูนะความกว้างนะครับนี่เพิ่มความกว้างขึ้นมา ห้าสิบสามเซนติเมตรนี่ครับ ห้าสิบสาม หกสิบสองนะ แล้วก็ลึกเจ็ดสิบเซนติเมตรนี่ครับความลึกของตู้นะครับตะแกรงปั๊มโรงงานเนี่ยตะแกรงก็มีตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ sub bass มาตินสิบแปดนิ้วนะครับ นะทั้งหมดสี่ใบแล้วก็ตู้เสียงกลางเป็นเจ้า ที ดี หนึ่งครับนี่ ที ดี หนึ่งนี่ ที ดี หนึ่งตะแกรงปั๊มโรงงานกอดบนล่างนะตะแกรงนี่นี่กอดข้างบนข้างล่างครับข้างล่างนี่ก็กอดกอดข้างล่างกอดข้างบนในตะแกรงปั๊มนี่ครับนี่ตัวที่ขายดีกำลัง packing ครับนี่ ที ดี หนึ่งนี่ขายดีมากครับนี่วันวันละหลาย หลายใบต่อวันครับมันเช่นวันนี้ก็อัปเดต วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ยี่สิบสามนะ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอัปเดตทุกวันนะวันนี้ก็ประมาณเกือบสาม สามสิบหกใบที่เราส่งลูกค้าวันนี้ครับ ที ดี หนึ่งขายดีมากนะครับอ่ะก็มาดูครับนี่ ชุดแขนโรงงานเนี่ยชุดแขนโรงงานเนี่ยนี่ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนเนี่ยครับสลักที่เราใช้สลักลูกปืนชุดแขนโรงงานนี่สวยนี่ X นิ้วนี่ครับแล้วก็หูจับเหล็ก สีระเบิดที่เราใช้คือใช้สีโจตันนะครับนี่ลูกยางกันกิ้งไม้อัดยี่สิบมิลครับที่เราใช้ครับ นี่ชุดแขนข้างหลังครับนี่ชุดแขนโรงงานครับนี่ ข้างหลังชุดแขนโรงงานทั้งหมดครับนี่ สามารถใส่เพจหลบฝนได้นะครับตัวนี้เนี่ยชุดแขนโรงงานอุปกรณ์ต่างๆตัวสเปคคอนตัวอะไรต่อลูกค้าก็เพิ่มเติมได้เนี่ยไม้อัดยี่สิบมิลไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะที่เราใช้ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะยี่สิบมิลเต็มนะแผ่นหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณเกือบเก้าร้อยกว่าบาทนะแผ่นแผ่นหนึ่งนะนี่ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นที่เราใช้คือไม้เต็มเวลาเซาะร่องเซาะอะไรมันไม่แตกครับไม่ต้องโป๊นะตัวนี้ไม่ต้องโป๊เพราะว่าไม้มันดีอยู่แล้วก็โป๊ตามร่องที่มันมีรอยยิงแม็กแค่นั้นครับนี่ที่แล้วก็เก็บแค่นี้นะ ทั้งหมดสี่ใบนะครับนี่สี่คูณสี่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทลองเสียงไม่ได้นะเพราะเป็นตู้เปล่านี่นะครับเป็นตู้เปล่านะฮะลูกค้าที่ใช้ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อัปเดตวันนี้ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่อุบลราชธานียามเช้านะประมาณเก้านาฬิกานะประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะกี่โมงแล้วตอนนี้ ประมาณกี่โมงครับตอนนี้ แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเราอัปเดตทุกนาทีทุกชั่วโมงนะครับอัปเดตทุกวันนะครับนะครับโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดนะวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงที่อุบลราชธานีวันนี้ยี่สิบสามกุมภาพันธ์กับโปรโมชั่นยามเช้านะครับแปดนาฬิกายี่สิบนาทีสี่คูณสี่ชุดตู้มาตินปะทะ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วปะทะสิบแปด นิ้ว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอแล้วก็ไปกดติดตามที่แฟนเพจกับเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็เฟซบุ๊กนะฮะเฟซบุ๊กไลฟ์ที่ไลฟ์สดอยู่ทุกวันนี้กับอุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่กับทุกช่องทางการติดตามของทางร้านเบอร์โทรก็ตามที่เราได้อัปเดตไปศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด ที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามยามเช้ายี่สิบสามกุมภาพันธ์แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีขอบคุณครับสวัสดีครับ